สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้เรามาพบกับเกม Roblox ในโหมดไคจูเหมือนเดิมนะครับ และก็วันนี้เนี่ยผมจะมา เออผมไม่ได้มาเล่นเป็นโกจิระเหมือนเดิมนะ มันมีตัวฟรีอยู่สามตัว ก็จะมีโชวากิกันนะครับ แล้วก็มีโกจิระ และก็มีชินก็อดซิลล่าเหมือนจะเป็น นี่ไง เป็นเวอร์ชั่นร่างที่สองหรือเปล่า ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ คือมันมันบอกละเอียดมากนะครับ ข้อมูลของมันเนี่ยมันก็จะมีทั้งความสูงและก็ความยาวเนี่ย ความสูงก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรนะครับ จากเท้าถึงถึงหลังอะเออ จากหลังสู่พื้นนั่นแหละ และก็ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตรนะครับ และก็ต่อไปก็จะเป็นพวกสุขภาพและก็การชาร์จพลังงานเนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยนะ เพราะว่ามันบอกละเอียดมากเลยในในเกมนี้ ผมไม่คิดเลยว่า Roblox จะทำได้ขนาดนี้นะครับ บอกทั้ง เอช พี เลือดนะครับ แล้วก็มีข้อมูลอะไรหลายอย่างนะครับ คือผมได้เอามาเล่นแล้วนะ ครั้งหนึ่งได้ฟาร์มไปนิดหน่อยอะโอเค วันนี้ผมจะมาลองจะมาลองต่อสู้ไปด้วยนะครับ มาดูว่ามันจะมีความแข็งแกร่งแค่ไหนนะ โอเค วันนี้ผมได้อยู่ที่จุดเกิดนะครับ หน้าตาของมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปห่างๆก่อนนะ เดี๋ยวจะมีศัตรูมาแจม มาดูหน้าตาของมันกันเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ค่อนข้างน่ารัก คือในหนังเนี่ยเป็นก็อดซิลล่าปี สองพันสิบแปด หรือเปล่าวะ ใช่ไหม น่าจะใช่ฮะหรือผมจำผิดไม่รู้ เฮ้ย สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบหก ไม่รู้นี่แหละ จำไม่ค่อยได้ ไม่ได้ไม่ได้ดูนานแล้ว คือมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่สองนะครับ ร่างนี้ ตอนที่มันขึ้นมาบุกโจมตีโตเกียวนะ ส่วนท่าโจมตีของมันก็จะมีอยู่สามท่านะครับ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง แล้วก็ท่าที่สาม ท่าที่สองก็จะทุ่มลงพื้นนะ ท่าที่หนึ่งเป็นการขวิดนะครับ และก็ท่าที่สามนะ โอ้โห damage เยอะมาก แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการร้องนะครับ เป็นเสียง อาร์ นะ เออ เสียงโคตรแหลมเลย แสบหูมาก ต่อไปนะครับ เสียงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการวิ่งนะครับ เป็นการยกระดับให้เราวิ่ง ถ้าเดินมันจะช้ากว่านี้นะ โอเค ข้างหน้ามีการสู้กันเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองไปดูนะ หรือว่าจะลองไปแจมดี เป็นโชวากิกันนะครับ กับใช่โกจิระหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ โกจิระไม่ใช่ไฟสีฟ้านะครับ มาโจมตีเลย นี่ อุ้ย แรงมาก คนดูดิ อุ้ย เราทุ่มทีเดียวนะครับ เลือดมันเกือบครึ่ง แต่เราก็เจ็บ เราก็เจ็บนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันแรงจัง เฮ้ย เราจะตายไหมเนี่ย เอ้า เรายังไม่ตายนะครับ เรายังไม่ตาย นี่ไง เราชนะมันได้ เมื่อกี้ตอนที่ผมมาเนี่ยเลือดมันเต็มนะ เราสามารถชนะเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้ลงได้นะครับ ไม่รู้ว่าปีไหน <laughs> เพราะว่าผมผมไม่ค่อยได้เล่นเลย Roblox เนี่ย โอเค ชัยชนะเป็นของเรานะครับ เลเวลของเราก็เพิ่มมาอยู่ที่เลเวลห้าเลยนะ เฮ้ย ทำไมมันมันแรงจังวะ ไอตัวนี้มันโจมตีแรงชะมัดเลย โกจิระเนี่ยผมเล่นจนเลเวลแปดเนี่ยผมยังฆ่าใครไม่ได้เลย ผมบอกตามตรง แต่พอมาเล่นไอชินก็อดซิลล่าร่างนี้เนี่ยทำไมมันรู้สึกแรงแปลกๆ อ่ะ มาดูท่าว่ายน้ำของมันนะครับ ก็จะคล้ายกับก็อดซิลล่าทั่วไปนะ คือผมก็เริ่มจะเข้าใจกับระบบระบบใน map ไคจูนี้แล้วนะ ว่ามันต้องฟาร์มแบบไหนฟาร์มยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเมืองข้างหน้าไม่รู้ว่าชื่อเมืองอะไรเนี่ย มาเราขึ้นฝั่งมาแล้ว ความสูงของเราอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรเฮ้ยแต่ว่าผมเคยเคยศึกษาข้อมูลมันมาบ้างนะ เหมือนเขาจะบอกว่า ยี่สิบห้า เมตร แต่บางข้อมูลก็บอกว่า สามสิบ เมตรอะไม่รู้ว่าข้อมูลตัวไหนมันถูก แต่ใน Roblox เนี่ยบอกว่า ยี่สิบแปด เมตรนะครับ ส่วนร่างเวอร์ชั่นที่สามเนี่ยมันก็จะยืนสองเท้านะ ยืนสองขา แต่รูปร่างก็จะยังไม่เต็มที่ เหมือนกับ เหมือนกับเนื้อหนังกำลังหุ้มกระดูก ส่วนเวอร์ชั่นร่างที่สี่เนี่ยก็จะเป็นร่างที่มีผิวสีออกดำๆเลย ถือว่าเป็นร่างที่โคตรเท่ แต่ให้ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือผมชอบก๊อตหมีนะ เพราะว่าก๊อตหมีมันเท่มากสำหรับสายตาผมนะ โอเค เราฟาร์มต่อไปนะครับ ตอนนี้เลเวลเรากำลังเพิ่มเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเมืองนี้จะมีเจ้าของไหม จะมีตัวฟาร์มอยู่หรือเปล่า ได้ยินแต่เสียงนะครับ แต่ไม่เจอตัวไหนเลย อ่ะ ถล่มไป เฮ้ย พลังงานเราหมดนะ เดี๋ยวขอชาร์จพลังงานนิดหน่อย ใช้ท่าโจมตีเบาๆไปก่อนนะ อ่า นั่นไงข้างหน้าเหมือนมีตัวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นไหนนะ คือมันมีหลายตัวมากนะครับ ถ้าให้ผมจำได้นะ ผมจะจำได้ไอ้โกจิระ แล้วก็จะมี เออ มีก็อดซิลล่าที่ที่มันกินรังสีนิวเคลียร์ ตัวนั้นก็จะจำได้อยู่ แล้วก็เวอร์ชั่น สองพัน เนี่ยก็น่าจะจำได้นะครับ แต่พวกนี้จำไม่ได้เลย อ่า จะ เฮ้ย ผมกำลัง กำลังจะโจมตีเขานะ เพราะว่าร้องใส่แล้วเมื่อกี้ เขาทักทายมานะครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์กลับนะ เขาพิมพ์ Hi มานะครับ แล้วก็จะพิมพ์ Hello ไปเลย แล้วก็ไปนะ เขาเป็นมิตรนะครับ ก๊อตตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวมาฟาร์มต่อฮะ ตอนนี้เลเวลของเราก็จะเพิ่มแล้ว แล้วก็การฟาร์ม การฟาร์มไอ้ ไอ้แต้มที่จะเอาไปใช้ซื้อพวก ไคจูตัวอื่นนะ ผมก็เริ่มเข้าใจแล้ว ก็คือการฟาร์มแบบนี้ <laughs> และแต้มของผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมได้ไปดูมาละ ตอนนี้แต้มของผมเนี่ยก็น่าจะสามารถซื้อไอ้ตัวที่ผมเล่นนี่แหละ เวอร์ชั่นร่างที่สามได้นะ แต่ว่าผมยังไม่ซื้อดีกว่า เก็บไว้ซื้อตัวที่ชอบและค่อยมาฟาร์มทีเดียวเลย มาฟาร์มต่อไปเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมกะว่าจะทำคลิป วันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะ แต่ว่าผมกลับไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยต้องมาทำคลิปวันจันทร์ ทำเสร็จเนี่ยก็กะจะลงเลยนะ คือบางครั้งเนี่ยผมทำคลิปเสร็จเนี่ย อีกประมาณ สองสาม วันนะผมค่อยได้ลงบางที โอเค เดี๋ยวชาร์จพลังงานไปด้วยนะครับ พลังงานของเรา แล้วเวลาเลเวลเพิ่มเนี่ยพลังงานมันเพิ่มไหมวะ ผมไม่ได้สังเกตนะ ไม่น่าจะเพิ่มนะ เพราะว่าเลือดน่าจะเท่าเดิมเลย เลือดก็ยังอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เหมือนเดิม อ่ะ ผมชอบท่าทุบนี่มากเลย เพราะว่ามันโจมตีได้วงกว้างมาก ส่วนท่าอื่นๆเนี่ยผมก็งันๆนะ แต่ว่าท่าทุบเนี่ยมันชาร์จพลังงานเยอะมาก และก็แรงมากนะครับ ถ้ามันจะโกงขนาดนี้เนี่ยเวลาสู้กับมันต้องใช้วิธีไหน ผมถามจริงๆนะ เพราะว่าผมยังมองหาวิธีชนะมันไม่ได้ ถ้าหากเจอตัวเลเวลสูงๆนะครับ เมืองนี้เหมือนจะมี ไอตัวที่คล้ายกับตัวตุ่นนะ เดี๋ยวเราชาร์จพลังงานให้เต็มนะ เราค่อยขึ้นไป เผื่อเขาโจมตีเรา อ่ะ ขอฟาร์มด้วยคนดี เฮ้ย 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 มันกลิ้งมาใส่เรา เฮ้ย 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 มันโจมตีเราไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ ไม่ ไม่โดน damage นะ หรือว่าเป็นการเคลื่อนที่ของมันวะ โอ้ย มันโจมตีเราจริงๆ มา เอาบ้างดิ นี่ ทุบ ดูเลือด <laughs> ทุบทีเดียว เจ็บมากใช่ไหม มา กัดเข้าไปอีก ไม่สิ ขวิด มา ต้องเอาให้ตาย มันจะตายแล้ว เลือดของเราลดนิดเดียว นี่ ขวิดเข้าไป มันจะหนี ขวิดเข้าไป ขวิดเข้าไปอีก นี่ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะครับ อ่า เป็นไงล่ะ มาขอฟาร์มด้วยดีๆไม่ให้ ดันมาโจมตีเรา เมืองนี้ก็จะเป็นอาณาเขตของเราละ ใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวฟาร์มไปอีกนะครับ เลเวลของเราก็อยู่ที่เลเวลเจ็ดแล้วตอนนี้ เฮ้ย เหมือนมี เมกากอซิล่านะครับ มาเกิดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองโจมตีมาเลย มา ทุบไปก่อนเลย นี่ เต็มเต็ม เฮ้ย มันพิมพ์อะไรไม่รู้ ช่างมัน เลือดมันลดเยอะมาก นี่ ไล่ขวิด ไล่ขวิด มา ขวิดเข้าไป แล้วก็ทุบ เต็มเต็มนะครับ มันเจ็บมากแล้ว มันจะตายแล้ว มา เฮ้ย เดี๋ยว มันหนี เฮ้ย ไม่ใช่ มันพ่นอะตอมิกใส่เราเนี่ย เดี๋ยวนะ เราก็เจ็บนะครับตอนนี้ เฮ้ย มันพยายามทิ้งระยะห่างกับเรานะครับ เข้าใจละ เวลาสู้กับชินก็อดซิลล่าร่างนี้ต้องทิ้งระยะห่างนี่เอง โอ้ย เราจะตายละ ถ้าไม่ทิ้งระยะห่างเนี่ยน่าจะสู้ไม่ไหว แต่ว่าถ้าทิ้งระยะห่างเนี่ยก็น่าจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเจ้าชินก็อดซิลล่าร่างนี้เนี่ย มันโจมตีไกลไม่ได้ เดี๋ยวเราจะพยายามไม่เข้าหามันนะ โอ้ยโอ้ยโดน โดนอะตอมิก เฮ้ย บ้าจริง เราจะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ มา โอ้ย โดนกระทืบเต็มๆ ทุกคนดูท่าตายของมันดิ โคตรน่ารัก โอเคครับ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ